ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะผู้อำนวยการสบน.ยืนยันเงินกู้พรก.ไม่เกิน ห้าแสนล้านบาทดูรอบคอบบนความเสี่ยงที่ยอมรับได้คาดว่าหนี้สาธารณะสิ้นกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แตะร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าหก นางแพทริเซียมงคลวนิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.กล่าวว่าที่ผ่านมาทางสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะได้บริหารจัดการหนี้สาธารณะอย่างรอบคอบและระมัดระวังตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนภายใต้กรอบวินัยทางการคลังอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดทำให้ประเทศไทยมีพื้นที่ทางการคลังคงเหลือเพียงพอต่อการดำเนินนโยบายและแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศสำหรับการกู้เงินของรัฐบาลในวงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาทภายใต้พรก.กู้เงินโควิด สิบเก้า ฉบับที่สองนั้นสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะจะบริหารจัดการอย่างรอบคอบโดยวางแผนและทยอยกู้เงินตามความจำเป็นและตามแผนการเบิกจ่ายจริงและไม่ได้กู้เงินทั้งจำนวน ห้าแสนล้านบาทในครั้งเดียวโดยจะใช้เครื่องมือทางการเงินที่ผสมผสานทั้งระยะสั้นและระยะยาวเพื่อให้ได้วงเงินกู้ที่ครบถ้วนภายใต้ต้นทุนที่เหมาะสมและความเสี่ยงที่ยอมรับได้รวมทั้งไม่ก่อให้เกิดการแย่งสภาพคล่องจากภาคเอกชนและส่งเสริมการพัฒนาตลาดตราสารหนี้ในประเทศทั้งนี้ทางสบน.ได้ประมาณการสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ณ สิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังการกู้เงินแล้วจะอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าหก รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลงพื้นที่แหลมฉบังนำตรวจเรือสินค้าขนาดใหญ่แก้ตู้สินค้าขาดแคลนช่วยเอกชน นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เดินทางตรวจเยี่ยมกระบวนการทำงานการขนส่งของเรือสินค้า เอ็ม เอส ซี อัมสเตอร์ดัมและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนตู้สินค้าที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีว่าการส่งออกของไทยจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญซึ่งล่าสุดในเดือนเมษายนขยายตัวได้ถึงร้อยละ สิบสามจุด สิบเก้า และยังมีแนวโน้มที่ดีขึ้นรัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาการส่งออก โดยเฉพาะตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุสินค้าขาดแคลน จึงได้เปิดให้เรือขนาดใหญ่เข้ามาเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมฉบังได้ ช่วยให้ขนสินค้าไปปลายทาง และลดต้นทุนในการขนตู้เปล่า ทำให้มีตู้สินค้าออกได้มากขึ้น ซึ่งเริ่มอนุญาตให้เรือขนาด สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร เข้าเทียบท่าได้หลายลำแล้วตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและเมื่อวานนี้เรือสินค้า เอ็ม เอส ซี อัมสเตอร์ดัม ขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า เมตร สามารถบรรทุกตู้เปล่าเข้ามาได้ประมาณ สี่พัน ตู้ สามารถบรรจุสินค้าลงไปได้ประมาณ แปดหมื่น ตัน คิดเป็นมูลค่าสินค้าที่ส่งออกประมาณ หกพัน ล้านบาท และยังมีอีก สอง ลำที่จะเข้ามาในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ ขนาด สามร้อยเก้าสิบห้า เมตร และในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ขนาด สามร้อยเก้าสิบแปด เมตร โดยเชื่อว่าศักยภาพการส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศยังมีเพิ่มขึ้นโดยภาคเอกชนสายการเดินเรือต้องเข้ามาช่วยในการจัดหาตู้ และกรมเจ้าท่าต้องอนุญาตโดยเร็วในการดำเนินการ และได้มีการประกาศใหม่ให้ใบอนุญาตสำหรับเรือขนตู้ขนาด สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร ใช้ได้ภายในเวลา สอง ปี แต่จะไปหารือถึงความเป็นไปได้ในการใช้ใบอนุญาตให้นานขึ้นหรือตลอดไป เพราะการส่งออกยังเป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญ หากจำเป็นต้องปรับปรุงร่องน้ำและปรับปรุงอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ก็จะต้องลงทุนเพิ่มเติมเพื่อแลกกับตัวเลขของการส่งออกที่นำรายได้เข้าประเทศได้มากขึ้น รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนี้
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ รอบ ที แคส สี่ หลักสูตรอุตสาหกรรมการบิน เพื่อศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะบริหารธุรกิจ และเปิดรอบรับตรง วุฒิปวช ปวส ในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะศิลปศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียด และสมัครได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมิชชั่นส์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยสิบสี่ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด เก้า หก สอง ห้า ธิติรัตน์แสงบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน
นายพิพัฒน์เผยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สองแล้วไม่พบอาการผิดปกติ เล็งออกมาตรการฟื้นฟูการท่องเที่ยวหากโควิด สิบเก้า ซาลง นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า ล่าสุดได้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง ครบตามจำนวนเรียบร้อยแล้ว โดยภายหลังจากการฉีดวัคซีนนั้นไม่พบอาการผิดปกติแต่อย่างใด พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลได้เร่งกระจายวัคซีนให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ส่วนความคืบหน้าการขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวนั้น มีหลายโครงการและหลายมาตรการที่ได้เตรียมไว้แล้ว แต่ได้ชะลอออกไปก่อน เพื่อติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งหากยอดผู้ติดเชื้อลดลง และภาพรวมดีขึ้น ก็จะเร่งขับเคลื่อนและฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวทันที รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมอนามัยย้ำมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในร้านอาหาร คนนั่งทานในร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นายแพทย์ดนัย ทีวันดา รองอธิบดีกรมอนามัย เปิดเผยหลังการลงพื้นที่ติดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบการร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่ต์ณสุกี้ตีน้อย และร้านคอปเปอร์บุฟเฟ่ชั้นสอง เดอะเซนต์ปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานครว่าการลงพื้นที่สถานประกอบกิจการร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่ในครั้งนี้ ถือเป็นการย้ำมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ภายหลังที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค ได้มีมาตรการผ่อนคลายให้ร้านอาหารต่างๆเปิดให้บริการแต่ต้องมีการคุมเข้มมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค โดยเฉพาะการจำกัดจำนวนคนนั่ง ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่นั่งปกติ ซึ่งหากภายในร้านมีที่นั่งสามารถรองรับลูกค้าได้ หนึ่งร้อย คน ควรจำกัดจำนวนในการให้บริการได้เพียง ยี่สิบห้า คน โดยให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร และแต่ละคนสามารถนั่งกินได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมง ผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าให้ถูกวิธี ถอดเฉพาะเวลารับประทานอาหารเท่านั้น จัดให้มีที่ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ จัดอุปกรณ์รับประทานอาหารเฉพาะบุคคล และงดบริการรูปแบบบุฟเฟ่ที่ให้ลูกค้าเดินไปตักอาหารรับประทานเอง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล ห่วงสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัว พบยุคโควิด เพิ่มร้อยละยี่สิบ ชงเร่งแก้ไขปัญหาดื่มหนักปรับทัศนคติชายเป็นใหญ่ นายแพทย์อุดมศักดิ์แซ่โง้ ผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดเผยว่า ทีมนักวิจัยนานาชาติจากมหาวิทยาลัยลาทรูฟประเทศออสเตรเลียได้สำรวจกลุ่มผู้ชายอายุ สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปีที่แต่งงาน หรือเคยคบหาเพศหญิง เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนจาก เจ็ด ประเทศได้แก่ บังกลาเทศ กัมพูชา จีน อินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี ศรีลังกา และติมอร์เลสเต เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ ระหว่างการดื่มแอลกอฮอล์ ทัศนคติต่อความเท่าเทียมทางเพศ พบว่าร้อยละสิบสามที่กระทำความรุนแรงในคู่รักทั้งร่างกายและทางเพศ หากดื่มหนักหรือหกแก้วขึ้นไป ต่อการดื่มในแต่ละครั้ง จะเพิ่มโอกาสทำร้ายคู่ครองทวีคูณ ด้านนายจเด็ด ชาววิไล ผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลกล่าวว่า จากผลการศึกษาในต่างประเทศนั้นคล้ายกับในประเทศไทย เนื่องจากทัศนคติของชายเป็นใหญ่ มีอำนาจเหนือผู้หญิง เมื่อดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วทำให้จะมีความกล้าที่จะทำในสิ่งต่างๆที่คนทั่วไปไม่ทำ เมื่อผู้หญิงห่วงใยตักเตือนจะโมโห โดยเฉพาะหากเตือนในวงเล่า จะทำให้ผู้ชายรู้สึกเสียศักดิ์ศรี จึงนำมาสู่การใช้ความรุนแรง และเพิ่มโอกาสให้ลูกหลานในบ้านซึมซับพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์ และการใช้ความรุนแรง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบมานานจนถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่ลดลง สำหรับการแก้ไขปัญหานี้ต้องใช้ระยะเวลาโดยลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่วมกับการปรับทัศนคติชายเป็นใหญ่ กระทรวงศึกษาธิการต้องเร่งบรรจุเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ หากเกิดความรุนแรง ผู้หญิงที่ต้องเป็นเหยื่อต้องแจ้งความ หรือขอความช่วยเหลือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อยุติความรุนแรงนั้น คนที่พบเหตุการณ์ต้องอย่านิ่งเฉย ต้องแจ้งความหรือหน่วยงานช่วยเหลือ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ง่ายและขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ตรวจสถานีกลางบางซื่อจุดบริการวัคซีนโควิด สิบเก้า รวม สาม วันฉีดได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบห้า คน นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อโดยนายศักดิ์สยามกล่าวว่าเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรในสังกัดกระทรวงคมนาคมและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของกระทรวงคมนาคมได้แก่กลุ่มบุคคลที่ทำความสะอาดสถานที่ราชการกลุ่มพนักงานรักษาความปลอดภัยรวมทั้งกลุ่มผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะทั่วประเทศซึ่งมีประมาณ สามแสนห้าหมื่น คนโดยมีแผนการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายข้างต้นที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแห่งนี้วันละประมาณ หนึ่งหมื่น คนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันแรกที่เปิดให้บริการฉีดวัคซีนได้ประมาณ ห้าพัน คน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉีดวัคซีนได้ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน และ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาฉีดวัคซีนไปแล้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คน แบ่งออกเป็น Target Group สี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน และ On-Site เก้าร้อยยี่สิบแปด คน การฉีดวัคซีนมีอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบหก คนต่อชั่วโมง โดยในชั่วโมงสุดท้ายสามารถฉีดได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย คน ซึ่งสูงกว่าที่ตั้งเป้าไว้ เก้าร้อย คนต่อชั่วโมง รวมทั้ง สาม วัน ฉีดวัคซีนได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบห้า คน แบ่งออกเป็น Target Group หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบห้า คน On-Site สี่พันสี่ร้อยหกสิบ คน การให้บริการของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ช่วยในการลงทะเบียน การฉีดวัคซีนเข็มแรกของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นจะเริ่มฉีดเข็มที่สอง โดยจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบแปด วัน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ โฆษกรัฐบาลชี้แจงกระแสนายกรัฐมนตรีสั่งเบรกการลงทะเบียนหมอพร้อมเพื่อจัดสรรเข้าแต่ละพื้นที่ใครลงทะเบียนแล้วยังได้ฉีดตามกำหนด นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตามที่สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวเรื่องนายกรัฐมนตรีสั่งเบรกการลงทะเบียนทางหมอพร้อมนั้นขอชี้แจงว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบค ได้แจ้งให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสมช ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ประชุมร่วมกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขและอธิบดีกรมควบคุมโรคโดยให้พิจารณาการปรับแผนการกระจายวัคซีนใหม่จากเดิมที่มีการจัดสรรวัคซีนตามโควต้าการลงทะเบียนในแต่ละจังหวัดโดยปรับมาเป็นการจัดสรรให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งจำเป็นต้องนำหลักเกณฑ์อื่นมาพิจารณาในเรื่องของการกระจายวัคซีน เช่น การใช้เกณฑ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในแต่ละพื้นที่มาจัดสรรวัคซีนให้เหมาะสมกับการกระจายวัคซีนไปยังจังหวัดต่างๆ ทั้งนี้ที่ประชุมมีความเห็นพ้องต้องกันว่าควรมีการปรับแผนการกระจายวัคซีนตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ละพื้นที่มากกว่าการกระจายวัคซีนตามจำนวนการลงทะเบียนเนื่องจากบางจังหวัดมีการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่สูงมีผู้ติดเชื้อน้อยแต่มีผู้ลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนค่อนข้างมากดังนั้นที่ประชุมจึงมีความเห็นให้ชะลอการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมไปก่อนเพื่อความเหมาะสมในการจัดสรรวัคซีนไปยังจังหวัดต่างๆตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ทางนี้ประชาชนที่ได้ลงทะเบียนทางหมอพร้อมและได้รับการยืนยันวันเวลาและสถานที่แล้วยังคงสามารถรับการฉีดวัคซีนได้ตามกำหนดเวลานัดเดิมได้ทั้งหมดรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยัน เจ็ด มิถุนายนเดินหน้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เผยสถาบันบำราศนราดูรฉีดวัคซีนได้ตามปกติไม่เลื่อนนัดนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามความสมัครใจซึ่งขณะนี้ประเทศไทยมีการใช้วัคซีนสองยี่ห้อคือ แอสตราเซเนกา และซิโนแวคส่วนการฉีดขึ้นอยู่กับวันเวลาที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนตัวใดซึ่งบางที่จัดส่งทุกวันทุกสามวันหรือสัปดาห์ละครั้งแต่วัคซีนทุกชนิดที่ฉีดให้กับประชาชนมีมาตรฐานผ่านการพิจารณาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.และฉีดได้ในคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้เหมือนกันนอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างเจรจาจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมเช่นไฟเซอร์และจอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่อยู่ในขั้นการตกลงเงื่อนไขสัญญาจัดซื้อจัดหาโดยวัคซีนที่จัดหาต้องมีความปลอดภัยนำมาใช้เพื่อลดการติดเชื้อการแพร่เชื้อลดอาการรุนแรงและเสียชีวิตส่วนกรณีสถาบันบำราศนราดูรมีการประกาศเลื่อนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้นยืนยันว่ามีการฉีดตามกำหนดนัดหมายเหมือนเดิมสำหรับการชะลอลงทะเบียนฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อมเป็นนโยบายของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค โดยให้แต่ละจังหวัดไปจัดทำระบบลงทะเบียนของตนเองแต่คนที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมแล้วยังได้รับการฉีดวัคซีนแน่นอนกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่จัดหาและกระจายส่งวัคซีนไปยังพื้นที่จังหวัดหรือหน่วยงานต่างๆตามที่สบคพิจารณากำหนดส่วนการฉีดให้กลุ่มเป้าหมายเป็นการพิจารณาของแต่ละจังหวัดอย่างไรก็ตามหลังการฉีดวัคซีนจำนวนมากการติดเชื้อย่อมลดลงรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะกระทรวงการคลังคาดพระราชกำหนดกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทผลักดัน จี ดี พี ปีนี้เติบโตเพิ่ม ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ยืนยันใช้เท่าที่จำเป็น นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.คาดว่าการใช้จ่ายเม็ดเงินจากพระราชกำหนดกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อดูแลสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นหากภายในปีนี้มีการใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาทจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายตัวเพิ่มอีกประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากที่คาดการไว้ที่ สองจุดสาม ถึง สองจุดแปด เปอร์เซ็นต์ ทางนี้คาดว่าการใช้จ่ายเม็ดเงินตามพระราชกำหนดกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลในการออกมาตรการต่างๆที่จะพิจารณาตามความเหมาะสมและจำเป็นจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยอาจไม่ได้นำมาแจกผ่านโครงการต่างๆเช่นคนละครึ่งหรือเราชนะทั้งหมดการใช้จ่ายเม็ดเงิน ห้าแสนล้านบาทจะต้องพิจารณาโครงการอื่นๆด้วยอาจไม่ได้นำมาแจกจ่ายเยียวยาทั้งหมดซึ่งสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.จะเป็นผู้พิจารณาโครงการต่างๆส่วนหนึ่งต้องใช้ในการจ้างงานรวมทั้งมาตรการจากกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการดูแลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยสำหรับการกู้เงินเพิ่มอีก ห้าแสนล้านบาทไม่ส่งผลต่อวินัยการคลังเพราะระดับหนี้สาธารณะยังอยู่ในกรอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รวมถึงฐานะการเงินยังไม่น่าเป็นห่วงแม้ว่าการจัดเก็บรายได้รัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่เงินคงคลังต้นงวดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังอยู่ที่ระดับ ห้าแสนล้านบาท รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมกับภาคเอกชนวิจัยพืชสมุนไพรและการปลูกกัญชา
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร โดยดอกเตอร์เจรศักดิ์ธารจักร คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทเจนโก้เมดิคอลจำกัด ในเครือบริษัทบริหารและพัฒนาเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจำกัดมหาชน หรือ จี อี เอ็น ซี โอ ทางด้านวิชาการ วิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาพื้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และพื้นที่ที่รับสิทธิ์ให้ใช้ประโยชน์เพื่อร่วมดำเนินการศึกษาวิจัยพืชสมุนไพร และการปลูกกัญชา ส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง จากการศึกษา วิจัย และพัฒนา รวมถึงการพัฒนาและผลิตตำรับยา กัญชา พืชเสพติด ที่มีคุณทางการแพทย์ และสมุนไพร สามารถใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ตลอดจนการบริการทางสาธารณสุข ณัฐภัทรพล จุติการพาณิชย์ วิทยุราชมงคลพระนคร รายงาน
อวเผยฉีดวัคซีนทั่วโลกแล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านโดส ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศเขตปกครอง ส่วนอาเซียนฉีดแล้วทุกประเทศ สี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ล้านโดส ไทยฉีดแล้วมากกว่า สามจุดศูนย์สองสี่ ล้านโดส ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว เผยข้อมูลสถิติการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วโลก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านโดส ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศเขตปกครอง โดยขณะนี้อัตราการฉีดล่าสุดรวมกันทั่วโลกที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า ล้านโดสต่อวัน และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เมื่อพิจารณารายประเทศพบว่าอิสราเอลได้ฉีดวัคซีนครอบคลุมเกินครึ่งของประชากรแล้ว ขณะที่สหรัฐอเมริกามีการฉีดวัคซีนสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านโดส โดยมีชาวอเมริกันกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านคนได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง โดสแล้วด้านอาเซียน ขณะนี้ทุกประเทศฉีดวัคซีนแล้วประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ล้านโดส โดยสิงคโปร์ฉีดวัคซีนในสัดส่วนประชากรมากที่สุดในภูมิภาค ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ขณะที่อินโดนีเซียฉีดวัคซีนในจำนวนมากที่สุดที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ห้าห้า ล้านโดส สำหรับประเทศไทยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉีดวัคซีนแล้ว สามล้านสองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสาม โดสโดยฉีดให้กับบุคลากรการแพทย์และสาธารณสุขมากที่สุดในสัดส่วนกว่า สามสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี